إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์เรายังอยู่ในเดือน ที่สำคัญ อีกเดือนหนึ่งของปฏิทินอิสลาม นั่นก็คือเดือนรอบีอุลอาวล ตลอดเดือนที่ผ่านมาตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมา ได้มี อุลามะของเราหรือว่าบรรดาอาซาติซะห์อุสตาดของเราเนี่ย ได้พูดถึง เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางท่านอาจจะเลือกพูดถึงการเกิด ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนื่องจากรำลึกถึง เนียมะห์ที่สำคัญการเกิดของท่านนบีนั้นถือว่าเป็นเนียมะห์ที่สำคัญ บางท่านก็อาจจะเลือกพูดถึงเรื่องการเกิดขึ้นมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางท่านก็อาจจะ เลือกที่จะพูดถึง แบบอย่างคำสั่งสอนสุนนะห์ต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบางท่านก็อาจจะ พูดถึงเรื่องราวการจากไปหรือว่าการเสียชีวิตการวาฟาตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนั่นคือ ถือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา และนั่นก็เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของ ความขัดแย้งความขัดแย้งความแตกแยกหรือปัญหาวุ่นวายต่างๆใน ในอุมมะห์ของเรา ดังนั้นผมจึงมี ความรู้สึกว่าน่าจะเพียงพอที่คณาจารย์ของเราได้พูดถึงเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่ง ผมจึงเลือกหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่เป็นหัวข้อหรือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องราวของบุคคลที่มาแทนที่ท่านนบีของเรา นั่นก็คือคอลิฟะห์คนแรกของอุมมะห์อิสลาม นั่นก็คือเรื่องราวของคนที่ประเสริฐที่สุด ของอุมมะห์นี้นั่นก็คือท่านอบูบักรอัศซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งท่านอบูบักรอัศซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยท่านก็ ขึ้นมาเป็นผู้นำของอุมมะห์อิสลามก็ในเดือนเดียวกันกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากจากไปนั่นก็คือเดือนรอบีอุลอาววัล ก่อนอื่นอยากจะขอแนะนำข้อมูลให้เราได้รู้จักท่านอบูบักร คร่าวๆนะอบูบักรนี่เป็นเป็นฉายาเป็นชื่อเรียกของท่าน ชื่อจริงของท่านก็คืออับดุลลอฮ์บินอุสมานหรือว่าอับดุลลอฮ์บินอบูกุฮาฟะห์ เราต่างทราบกันดีว่าท่านอบูบักรเนี่ยท่านเป็นเพื่อนของท่านนบีตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นท่านนบีมุฮัมมัด ก่อนจะเป็นนบีก่อนจะเป็นรอซูล เป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็สนิทจนกระทั่งหลังจากท่านนบีได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีแล้ว แล้วก็สนิทจนกระทั่งท่านนบีวาฟาตจากไป โดยที่ท่านอบูบักรท่านอบูบักรนั้นเป็นคนที่ไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยผิดประเวณี และไม่เคยบูชากราบไหว้พระเจ้าอื่นเลยนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นฮานีฟ ก็คือคนที่เชื่อในอัลลอฮฺองค์เดียวและไม่เคยกราบไหว้บูชาสักการะเจวิต หรือว่ารูปปั้นต่างๆในในช่วงก่อนการประกาศอิสลาม แต่ท่านอบูบักรนี่แหละที่เป็นเมื่อท่านนบีเริ่มประกาศว่าท่านเป็นนบีของอัลลอฮ์เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ท่านก็เป็นบุคคลแรกที่รับอิสลามอันนี้พวกเรา น่าจะรู้จักท่านอบูบักรดีอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องราวของท่านอบูบักรนี่มี คุณงามความดีงามมีบทเรียนต่างๆมากมายแต่สิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนออาจจะสรุปเป็น สามเรื่องสามหัวข้อ หรือว่าสามคุณลักษณะสำคัญสามคุณสมบัติคุณสมบัติสำคัญที่ผมคิดว่า ทำให้ท่านอบูบักรนั้นประเสริฐเหนือกว่าใคร และเป็นสามคุณลักษณะที่อินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับบทเรียนบางอย่าง และเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราในบริบทของพวกเราแต่ละคนอินชาอัลลอฮ์ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ท่านอบูบักรอัศซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮูท่านคือคนแรก ท่านคือคนแรกที่รับอิสลาม ท่านคือคนแรกที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และถ้าไม่นับครอบครัวของท่านนบีมุฮัมมัดครอบครัวของท่านอบูบักรก็เป็นครอบครัวแรกที่ศรัทธาท่านนบีมุฮัมมัด และให้การสนับสนุนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านอบูบักรเช่นเดียวกันที่เป็นคนแรก ที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องหรือว่าดะวะห์เชิญชวนคนอื่น ให้หันมาศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงทำให้ กลุ่มคนแรกๆที่รับอิสลาม ถ้าไม่ใช่มาจากครอบครัวท่านนบีก็มาจากครอบครัวของท่านอบูบักรอัสซิดดีกหรือไม่ก็มาจากบุคคลที่เป็นเพื่อนเป็นสหายหรือเป็นคนที่ท่านอบูบักรนี่ไปไปดะวะห์ไปเชิญชวนมา ไม่ว่าจะเป็นอับดุลลอฮ์ลูกชายของท่านอบูบักรเอง อัสมาลูกสาวของท่านอบูบักรเองท่านหญิงไอชะห์ลูกสาวของท่านอบูบักรเอง หรือคนรับใช้ของท่านอบูบักรที่ชื่อว่าอามิร ก็รับอิสลามในช่วงแรกเช่นเดียวกัน แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลแนวหน้าทั้งหลาย โดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในสิบคนที่ถูกรับรองสวรรค์ก็ล้วนแล้วแต่ มาจากฝีมือหรือว่าการทำงานการดะวะห์เชิญชวนของท่านของท่านอบูบักรอัสซิดดีกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นท่านอุสมานบินอัฟฟานอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ ซุบัยรบินอาวามซึ่งต่อมากลายเป็นลูกเขยของท่านอบูบักรอัสซิดดีก แล้วก็ตอลฮะห์บินอุบัยดิลละห์แล้วก็ซะอาดบินอบีวะกอสคนเหล่านี้คือคนแนวหน้าของประชาชาติอิสลามและเป็นคนที่ท่านนบีรับรองว่าเขาได้เข้าสวรรค์ ซึ่งรับอิสลามหรือว่าศรัทธาท่านนบีมุฮัมมัดเนื่องจาก การเชิญชวนการดะวะห์ของท่านอบูบักรอัสซิดดีกทั้งสิ้น ฉะนั้นบทเรียนแรกที่เราได้จากท่านอบูบักรคือท่านคือคนแรก คนแรกถ้าเทียบเป็นภาษาอาหรับเราก็สามารถ คนแรกหรือว่าคนกลุ่มแรกๆในภาษาอาหรับเราก็สามารถเรียกได้ว่าคืออัสซาบิกูน นะ แต่ในอัลกุรอานอัลลอฮ์จึงยกย่อง คนทั้งหลายที่เป็นบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นอัสซาบิกูนคือคนแรกๆหรือว่าคนแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นชาวมุฮาจิรินหรืออันซอรก็ตาม และคนซาบิกูนนี่แหละที่เป็น อัสซาบิกูนอัสซาบิกูนอุลาอิกัลมุกรบูนฟีญันนะตินนะอีมใช่ไหมครับ คนแนวหน้าคนกลุ่มแรกนี่แหละที่จะได้เข้าสวนสวรรค์และเป็นคนที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในอัลกุรอานอัลลอฮฺจึงเรียกร้องให้เราเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกๆว่าเป็นคนแนวหน้าในความดีงามต่างๆใช่ไหมครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลิกุลลิวิจฮะตินฮุวะมุวัลลีฮา ทุกคนมีต่างก็มีทิศทางมีเส้นทางของตัวเอง แต่ว่าฟัสตะบิกุลคอยรอดแต่ละคนจะมีเป้าหมายจะมีทิศทางอะไรของตัวเองก็มีไปได้ตราบใดที่มันยังไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม แต่สิ่งสำคัญก็คือฟัสตะบิกุลคอยรอด เรามักจะแปลว่าจงแข่งขันในความดีงาม แต่ถ้าให้มันตรงกับคำศัพท์ของมันคือจงเป็นแนวหน้าจงเป็นกลุ่มแรกๆในความดีงามต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละหมาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริจาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถือศีลอดเรื่องการทำดีต่อพ่อแม่ หรือว่าการช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ถูกอธรรม ทุกความดีงามพยายาม ฝึกฝนหรือว่าพยายามกระตุ้นตัวเองให้เราเป็น คนแรกๆให้ได้หรือเป็นคนแนวหน้าให้ได้ นี่คือ คุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะที่มีอยู่ในตัวท่านอบูบักรอัศศิดดีก และ ผมเชื่อว่านี่คือคุณสมบัติแรกที่ทำให้ ท่านอบูบักรนั้นประเสริฐกว่าใครของในในในหมู่อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่ง คุณสมบัติข้อที่สองของท่านอบูบักรอัศศิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮูที่ทำให้ท่านประเสริฐเหนือกว่าใครทั้งสิ้น ก็คือท่านอบูบักรนั้นท่านคือคนที่ ดีที่สุด คือทำดีที่สุดในสถานการณ์ในบริบทในศักยภาพของตนเอง ซึ่งผมจะ ลองหยิบยก เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเห็นว่านี่คือคนที่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามสิ่งที่เขามองเห็นก็คือการทำดีที่สุดในศักยภาพของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเมื่อกี้ต่อเนื่องเมื่อกี้ ท่านอบูบักรนี่ท่านท่านเมื่อท่านรับอิสลาม ท่านก็เชิญชวนครอบครัวของท่าน แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆสหายของท่าน แล้วอย่างที่เรารู้กันดีว่าในช่วงแรกของ การเผยแพร่อิสลามของท่านนบีมุฮัมมัดนั้น มีผู้คนบางส่วนที่เขาเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนที่ไม่มีกำลังความสามารถ เขาจึงถูกรังแกจึงถูกกดขี่จึงถูกอธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นที่เป็นทาสทั้งหลายที่เป็นทาสและทาสีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นท่านบิลาลใช่ไหมครับนี่เป็นต้น ซึ่งจากนั้นท่านอบูบักรเนี่ยท่านเป็นคนรวยคนที่มีศักยภาพคนที่เข้มแข็งมีหน้ามีตามีเกียรติในสังคม อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านอบูบักรในตอนนั้น ก็คือการใช้ ศักยภาพของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอ่อนแอ ฉะนั้นถ้าเราไปดูรายชื่อของบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นกลุ่มแรกๆที่รับอิสลามและเป็นคนที่มาจาก ทาสหรือว่าคนยากจนคนอ่อนแอเนี่ยคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกช่วยเหลือโดยท่านอบูบักรอัศศิดดีก ท่านอบูบักรท่านใช้เงินหรือว่าทรัพย์สินของท่านเนี่ยไปซื้อ บรรดาทาสเหล่านี้แล้วก็ปลดปล่อยให้เป็นอิสระ คนที่เรา จดจำอย่างดีก็คือท่านบิลาลเป็นอบีรอบะห์ และท่านบิลาลนี่แหละที่กลายเป็นแกนนำคนสำคัญของ ซอฮาบะห์ท่านนบีใช่ไหมครับ ซึ่งจริงมันยังมีคนอื่นอีกไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอามิดเมื่อกี้คนรับใช้ของท่านอบูบักรอีกต่อมากลายเป็นคนรับใช้ของท่านอบูบักรเอง แล้วก็อุมมุอาบัส ซุบัยเราะห์อัลฮินดียะห์จาริยะห์แล้วก็คนอื่น จาริยะห์นี่หมายถึงหมายถึง ทาสคนหนึ่งที่ถูกท่านอุมัรรังแก ก่อนที่ในเวลาต่อมาท่านอุมัรจะรับอิสลาม อบูบักรนี่ก็ไปช่วยไปปลดปล่อยให้เป็นอิสระ แล้วกลายเป็นซอฮาบียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง หรืออีกเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือ เมื่อท่านนบีได้รับคำสั่งให้อพยพไปยัง เมืองมะดีนะห์ แผนการต่างๆหรือว่าการตระเตรียมต่างๆส่วนใหญ่แล้วมาจากฝีมือของท่านอบูบักรอัศศิดดีก บรรดาซอฮาบะห์ต่างก็อพยพกันไปเมื่อท่านนบีอนุญาตให้อพยพได้บรรดาซอฮาบะห์ก็ต่างอพยพกันไป มีท่านอบูบักรเนี่ยที่ต้องการอพยพไปเหมือนกันก็มาขออนุญาตจากท่านนบี ท่านนบีบอกว่าอย่าเพิ่งไปก่อน จนกระทั่งท่านอบูบักรนี่ท่านต้อง ต้องรอเวลาจนกระทั่งประมาณ สี่ห้า เดือน กว่าท่านนบีจะได้รับอนุญาตให้ให้อพยพไปยังเมืองมะดีนะห์ ซึ่ง สี่ห้า เดือนนี้นั่นคือช่วงเวลาที่ท่านอบูบักรเตรียมการทุกอย่างเพื่อให้การอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการอพยพที่ปลอดภัย ดำเนินไปไปได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่งท่านอบูบักรเนี่ยท่านแน่นอนว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือและปกป้องท่านอย่างแน่นอน แต่อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านอบูบักรสามารถทำได้ นั่นคือการเตรียมความพร้อมทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าท่านนบีจะอพยพได้อย่างปลอดภัย ฉะนั้นท่านอบูบักรนี่ท่านจึง ซื้ออูฐเตรียมไว้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในเวลาต่อมาท่านนบีไม่ยอมไม่ยอมรับไปเฉยๆใช่ไหมครับท่านนบีขอซื้อ และอูฐตัวนี้แหละที่ได้ชื่อว่าอูฐอัลกอสวะที่อยู่กับท่านนบีมาโดยตลอดจนกระทั่งท่านนบีเสียชีวิต แล้วก็ท่านอบูบักรท่านก็วางแผนตระเตรียมกับคนในครอบครัวของท่าน อับดุลลอฮ์ลูกชายของท่านเนี่ยท่านมอบหมายให้เป็นคนที่ คอยเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆความเคลื่อนไหวในเมืองมักกะฮ์ เพื่อไปรายงานให้ท่านอบูบักรกับท่านนบีทราบ ว่าตอนที่อพยพเนี่ยชาวมักกะฮ์เขาเคลื่อนไหวอะไรบ้าง แต่ท่านอบูบักรเช่นเดียวกันที่สั่งให้คนรับใช้ของท่านเองคืออามิรเมื่อกี้เนี่ย ให้นำบรรดาฝูงแกะฝูงแพะเพื่อมากลบเกลื่อนรอยเท้าของอับดุลลอฮ์ที่มาแจ้งข่าว แล้วก็ฝูงแพะนี้เช่นเดียวกันที่มาเพื่อให้ท่านนบีกับท่านอบูบักรได้รีดเพื่อเป็นเสบียงเป็นอาหาร แล้วก็ ท่านอบูบักรเช่นเดียวกันที่ ไม่ยอมบอกข้อมูลบางอย่างให้กับคนในครอบครัวของตัวเองเพื่อป้องกันไว้ก่อน เช่นไม่ยอมบอกข้อมูลให้กับอัสมะลูกสาวของท่าน ว่าตัวท่านเองกับท่านนบีเนี่ยจะอพยพไปที่ไหน ฉะนั้นอัสมะจึงเมื่ออบูญะฮัลหรือว่าแกนนำของชาวกุเรชมาหาอัสมะ เพื่อเค้นข้อมูล อัสมะจึงตอบไม่ได้เพราะไม่รู้ บอกไม่ได้ว่าตอนตอนนี้ท่านนบีกับท่านอบูบักรอยู่ที่ไหน แล้วก็ท่านอบูบักรเช่นเดียวกันที่จ้างคนนำทางที่เก่งที่สุดของของชาวมักกะฮ์ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมก็ตามจ้างเขาเพื่อให้ เส้นทางหรือว่าการอพยพท่านนบีเป็นเส้นทางที่ เลี่ยงจากการพบปะจากผู้คน และท่านนบีกับท่านอบูบักรก็อพยพไปถึงมะดีนะห์ด้วยความปลอดภัย เราสามารถเรียกสิ่งที่ท่านอบูบักรทำทั้งหมดนี้ว่าเป็นการทำสิ่งที่ดีที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ ส่วนที่นอกเหนือจากนั้นนั่นคือความช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือความหมายที่แท้จริงของการตะวักกัล คือของการทำอย่างดีที่สุดและค่อยมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ท่านอบูบักรที่แสดงให้เห็นถึงการทำสิ่งที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ต่างๆก็คือ ในช่วงที่ท่านนบีกำลังรวบรวม ทรัพย์สินหรือว่ากำลังรวมพลกองทัพในช่วงปีฮิจเราะห์ที่เก้าในสงครามตะบุก ท่านอบูบักรนี่ท่านเป็นท่านเป็นพ่อค้ามีความร่ำรวยเหมือนท่านอุสมานหรือว่าท่านอับดุลเราะห์มานบินอัฟ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ท่านนบีเรียกร้องให้บริจาคเพื่อเตรียมกองทัพตะบุกเนี่ยท่านอบูบักรท่าน เงินหรือว่าทรัพย์สินของท่านไม่ได้มีมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ท่านทำก็คือมีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น ฉะนั้นเมื่อท่านอบูบักรเนี่ยนำทรัพย์สินของท่านมาบริจาคให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับท่านนบีถามท่านอบูบักรว่าอบูบักรแล้วท่านเนี่ยท่านเหลืออะไรไว้บ้างให้กับครอบครัวของท่าน ท่านอบูบักรก็ตอบว่าอับกัยตุละฮุมอัลลอฮุวะรอซูลุฮ์นะครับ ผมฝากให้กับพวกเขาเนี่ยก็คืออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์จนกระทั่งท่านอุมัรบินคอตอบถึงขั้นที่ต้อง พูดยอมรับกับตัวเองว่าคนแบบนี้ฉันไม่มีทางเอาชนะเขาได้หรอก เพราะว่าเขาให้ทุกอย่าง ในสถานการณ์หรือว่าในบริบทที่เขาสามารถให้ได้คือทำดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ในสถานการณ์ต่างๆและนี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมุลก์ใช่ไหมครับ ตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอะมะลาใช่ไหมครับอัลลอฮฺผู้สร้างชีวิตการมีชีวิตและการเสียชีวิต ก็เพื่อที่จะทดสอบพวกเรา ว่าใครในหมู่พวกเราที่จะทำการงานที่ดีที่สุดคือการงานที่ดีที่สุดในบริบทของเราเอง เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งที่เราต้องเปรียบเทียบคือเปรียบเทียบกับตัวเราเองว่าเราได้ทำดีที่สุดหรือยังกับเนียมะต่างๆที่อัลลอฮ์ให้เรามา นี่คือ คุณสมบัติข้อที่สองที่ทำให้ท่านอบูบักรนี่เหนือกว่าใคร เหนือกว่าใครในหมู่ซอฮาบะห์ท่านนบีและเหนือกว่าใครในหมู่อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนคุณสมบัติข้อที่สามนั้นอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงอีกครั้งในคุตบะห์ที่สองอินชาอัลลอฮ์นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน คุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะข้อที่สาม ที่ทำให้ที่ผมเชื่อว่าทำให้ท่านอบูบักรนั้นท่าน ได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นคนที่ประเสริฐที่สุด ที่จะกลายเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราถัดจากท่านนบีและก็บรรดารอซูลทั้งหลาย ก็คือคุณสมบัติข้อที่สามก็คือการทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตของเรา ในปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา จะมีสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปทำสิ่งที่มันมีความสำคัญน้อยกว่า หรือสิ่งที่มันไม่สำคัญเลยทั้งๆที่มีสิ่งที่สำคัญมากกว่าเราไปเลือกสิ่งที่มันด้อยกว่าเนี่ย นั่นหมายความว่าเรากำลังบกพร่อง หรือไม่หรือไม่ก็เรากำลังทำสิ่งที่ผิดพลาด ซึ่งท่านอบูบักรท่านเป็นคนที่เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของท่าน แล้วก็ในสถานการณ์ต่างๆของสังคมมุสลิมโดยรวม ฉะนั้นเมื่อท่านอบูบักรอัศศิดดีกขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์คอลิฟะห์คือตัวแทนของท่านนบี คือตัวแทนของท่านนบีที่ต้องมาทำหน้าที่ ในการปกป้องรักษาเผยแพร่ศาสนาที่ท่านนบีนำมา แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือเป็นตัวแทนของท่านนบีต้องดูแลปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ต่างๆของอุมมะฮ์อิสลาม ซึ่งเมื่อท่านนบีจากไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของท่านอบูบักรอัศศิดดีกก็คือการเกิดขึ้นของบรรดากลุ่มกบฏทั้งหลาย ที่ ไม่ยอมศรัทธาท่านนบีอีกแล้ว แล้วก็ที่ปฏิเสธศรัทธาตกมุรตัดทิ้งอิสลาม บางกลุ่มถึงขั้นถึงขั้นที่อ้างว่าตัวเองเป็นนบีคือเกิดนบีปลอม ซึ่งท่านอบูบักรอัศศิดดีกปกติแล้วท่านเป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยน แต่กลับกันในช่วงเวลาสถานการณ์อย่างนี้ที่ ทั่วคาบสมุทรอาหรับมีกบฏที่ต้องการแยกตัวเองออกจากรัฐอิสลาม แล้วก็แถมบางกลุ่มก็ต้องการโจมตีเมืองมะดีนะห์ด้วยซ้ำไป สิ่งที่อบูบักรทำก็คือการเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์นั้น ก็คือการปราบกลุ่มกบฏทั้งหลาย เพราะถ้าไม่ปราบกลุ่มกบฏกบฏเหล่านี้ สิ่งที่ท่านนบีพยายามต่อสู้มาตลอดยี่สิบสามปี ที่มักกะฮ์สิบสามปีและที่เมืองมะดีนะห์อีกสิบปี มันจะล้มทั้งหมดเลย มันจะไม่มีมันจะ มันจะ มันจะล้มเหลวและมันจะหยุดอยู่แค่นั้น ฉะนั้นท่านอบูบักรจึงจำเป็นต้องเลือกตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแม้ว่าโดยปกติของท่านท่านมักจะเป็นคนที่อ่อนโยนประนีประนอมมากกว่า และแม้ว่าในตอนที่ท่านอบูบักรตัดสินใจที่จะปราบบรรดากลุ่มกบฏเหล่านี้ แม้ว่าจะมีบรรดาซอฮาบะห์ที่เห็นต่างหรือว่าแย้งก็ตาม แต่ท่านอบูบักรเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าเราต้องจัดการ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะสูญเสียเขตแดนต่างๆของโลกอิสลามของคาบสมุทรอาหรับ และสุดท้ายกลุ่มเหล่านี้มันก็เขาก็จะขยายอิทธิพลของตัวเอง แล้วก็บุกรุกมาถึงแผ่นดินฮารอมทั้งสองก็คือเมืองมักกะฮ์และเมืองมะดีนะห์ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นสิ่งต่างๆที่ท่านนบีพยายามมาการดะวะห์ของท่านนบีความเสียสละของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายก็จะหยุดอยู่แค่นั้น ฉะนั้นจึงยอมไม่ได้ เราจึงต้องปราบปรามแล้วท่านอบูบักรท่านก็ประสบความสำเร็จในการจัดการกับความสั่นคลอนของอุมมะฮ์อิสลามในตอนนั้น ภายในระยะภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งปีคือปีฮิจเราะห์ที่สิบเอ็ด แล้วก็ช่วงต้นของปีฮิจเราะห์ที่สิบสอง คาบสมุทรอาหรับจึง จึงสงบ และทำให้ในเวลาต่อมาอีกประมาณสัก สี่ห้า ปีนั่นคือฐานที่สำคัญที่ทำให้ในเวลาต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคของท่านอุมัรบินคอตอบท่านอุมัรจึงสานต่อ และใช้ฐานที่แข็งแรงนี้ในการขยายรัฐอิสลามจนกระทั่งมันสามารถพิชิตอัลอักซอได้ในห้าปีต่อมา มันเกิดจากการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นถ้าไม่ทำสิ่งนั้นรัฐอิสลามจะแตกเป็นเสี่ยงๆแน่นอน เราก็อาจจะต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราในแต่ละช่วงเวลา อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ที่เราเจอในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของสังคมของเราอะไรคือปัญหาที่เราต้องต้องจัดการก่อน คือความขัดแย้งคือความแตกแยกในหมู่พวกเรากันเองไหมหรืออื่นๆก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาขบคิดมาพูดคุยกันเพื่อให้เราได้ทำสิ่งที่มันสำคัญจริงๆในแต่ละบริบทในแต่ละสถานการณ์ หรือบางที เราก็ต้องเราก็จำเป็นต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เพื่อ อดีตหรือไม่ใช่เพื่อสถานการณ์ปัจจุบัน แต่เพื่ออนาคตข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่นท่านอบูบักรเช่นเดียวกันที่ในปีฮิจเราะห์ที่สิบสอง ท่านก็ตัดสินใจที่จะรวบรวมอัลกุรอาน ทั้งที่นบีไม่เคยรวบรวมอัลกุรอานมาก่อน และแม้ว่าบรรดาซอฮาบะห์จะพยายามคะยั้นคะยอให้รวบรวมกุรอานท่านอบูบักรนี่ท่านไม่กล้าในช่วงแรกท่านเกรงว่าเราจะไปทำในสิ่งที่นบีไม่เคยทำมาก่อน สุดท้ายเมื่อคิดพิจารณาอย่างดี เพราะใน ในศึกในสงครามที่ไปปราบปรามพวกกบฏทั้งหลายเนี่ยบรรดากุรเราะห์หรือว่าบรรดาอุลามะ ซอฮาบะห์ที่เป็นอุลามะที่เป็นฮาฟิซกุรอานเนี่ยก็เสียชีวิตไปหลายคน ถ้าปล่อยสถานการณ์ให้เป็นอย่างนี้เราอาจจะ ไม่สามารถรวบรวมกุรอานได้ทั้งเล่มได้ จึงเกิดดำริจึงเกิดเป็นคำสั่งของท่านอบูบักรให้รวบรวมอัลกุรอาน จนกระทั่งนั่นกลายเป็นเหมือนเป็นฐานสำคัญที่ทำให้ในเวลาต่อมาในยุคของท่านอบูอุมัรแล้วก็สุดท้ายสุดก็คือในยุคของท่านอุสมานบินอัฟฟานเราจึงมี กุรอานมุสฮับของอุสมานที่อุสมานรวบรวมมา ฉะนั้นบางทีก็อาจจะสิ่งสำคัญที่เราต้องทำในปัจจุบันก็อาจจะไม่ใช่เพื่อคลี่คลายหรือว่าจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่แต่เพื่ออนาคตข้างหน้า เพราะถ้าถ้าเราดูเนี่ยคือถ้าหากว่าท่านอบูบักรไม่ทำสิ่งนั้นไม่รวบรวมอัลกุรอานในตอนนั้น ก็เป็นไปได้ว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่องจำอัลกุรอานได้ทั้งเล่ม หรือท่องจำกุรอานได้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเสียชีวิตไปก่อน จนกระทั่งเซดบินซาบิตก็อาจจะไม่สามารถรวบรวม อัลกุรอานได้ แต่ด้วยความช่วยเหลือของอัลลอฮ์และคำมั่นสัญญาของพระองค์ที่พระองค์สัญญาว่าจะปกป้องกุรอานอย่างแน่นอน และพระองค์ทรงปกป้องกุรอานผ่านการตัดสินใจของท่านอบูบักรอัสซิดดีกและความพยายามของบรรดาซอฮาบะห์ที่รวบรวมอัลกุรอานมาจนกระทั่งเราสามารถแน่ใจได้ว่ากุรอานที่เราอ่านอยู่ในปัจจุบันนี้คือกุรอานเดียวกัน ที่ท่านนบีและก็บรรดาซอฮาบะห์เคยอ่านมาในอดีต นี่คือ การเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ในบริบทในสถานการณ์ในศักยภาพต่างๆที่ที่เรามี แต่นี่คืออีกคุณสมบัติหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าที่ทำให้ท่านอบูบักรอัสซิดดีกท่านเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถัดจากบรรดานบีและรอซูลทั้งหลาย ซึ่ง ผมก็หวังว่าสิ่งสาม สามคุณสมบัตินี้ที่ได้นำเสนอไป พี่น้องอาจจะต้องไปพิจารณาต่อไปคิดต่อว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้สามคุณสมบัตินี้ในชีวิตของเราแต่ละคนยังไงได้บ้าง เพราะแต่ละคนมีสถานการณ์มีปัญหาที่ต้องเจอแตกต่างกันไป แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือเราจะประยุกต์ใช้สามคุณสมบัตินี้กับ เหตุการณ์ต่างๆหรือว่ากับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างไงบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายทิ้งท้าย ผมก็ มีเรื่องหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่คิดว่าเราก็ควรทำในปัจจุบันที่เราทุกคนควรร่วมมือกันทำในปัจจุบัน เป็นสิ่งสำคัญนั่นก็คือการสานต่อการต่อสู้ของพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์ ถ้าถ้าพี่น้องติดตามสถานการณ์ที่ปาเลสไตน์อีกไม่กี่ประมาณสักสิบวันข้างหน้า จะครบหนึ่งปีของเหตุการณ์เจ็ดตุลา ซึ่งเหตุการณ์เจ็ดตุลาเนี่ยมัน มีความสำคัญหลายอย่าง เหตุการณ์เจ็ดตุลาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกเนี่ยมี โลกนี้ได้ค้นพบความจริงบางอย่างที่อาจจะไม่เคยไม่เคยรับรู้มาก่อน ได้เห็น ตัวตนที่แท้จริงของรัฐอิสราเอลหรือว่ายิวไซออนิสต์ แล้วก็ทุกคนก็ ตาสว่างจากจุดเริ่มต้นนั้นคือเจ็ดตุลา การบอยคอตต่างๆที่ประสบความสำเร็จทั่วทุกทั่วทุกมุมโลกก็เกิดขึ้นเริ่มต้นจากตรงนั้น ฉะนั้นผมจึงมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบันอย่างหนึ่งที่เราควรทำก็คือการสานต่อสิ่งนี้ คือการสานต่ออย่าหยุดที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ อย่าเพิ่งหยุดที่จะสนใจเรื่องราวของพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์ แล้วก็รวมถึงการสานต่อเรื่องการบอยคอตสินค้าต่างๆที่เป็นการสนับสนุนหรือว่าเป็นการ support อิสราเอลหรือว่ารัฐไซออนิสต์ เพราะไม่อย่างนั้นมันก็สิ่งที่พี่น้องเราที่ต่อสู้กันมาที่ปาเลสไตน์ จริงๆมันก่อนหน้าเจ็ดตุลาด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ รวมถึงความสูญเสียทั้งหลายที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันอาจจะเปล่าประโยชน์ก็ได้เราทุกคนก็รู้ว่าสื่อต่างๆถูกครอบครองโดย ยิวไซออนิสต์ใช่ไหมครับฉะนั้นเราจึงควรสานต่อสิ่งนี้และอย่าให้มัน และอย่าให้มันยุติเพียงแค่นี้ควรสานต่อและควรขยายต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ เพื่อให้การต่อสู้ไม่สูญเปล่าและเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับนี่ก็เป็นสิ่งต่างๆที่ผมสามารถฝากให้กับพี่น้องทุกคนได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนวะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم انصر الإخواننا المسلمين في كل مكان وخاصة في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وخاصة في غزة يا رب العالمين اللهم ثبت أقدامهم ووحد كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم عليك باليهود وأعوانهم اللهم دمرهم وزلزل أقدامهم يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أقم الصلاة.